มันไม่เข้าไปลูกห้ามให้เข้าไปดิ เขาให้เดินได้เหรอลูก วันนี้ตินมาวันอะไรวันนี้ งานอะไร วันเด็กไงถ่ายตรงไหนป้าบอยถ่ายตรงไหน
ยังไงส่งซิกบอกเลยนะคะพอดีหนูอยู่สวนนก
อ่า อ่าเดินขึ้นไปอ่าลูกเดินขึ้นไป ไหนนั่งนี่ลูก อ๋อ ไม่ขาเลิกกันนะ ไปกระโดดในป่ายาแป๊บเดียวเอง เอาเดินไปไหนเดินไปไหนเอาให้ดี อ่าเดินเดินไปเดินไปเดินไป เดินไปเดินไป เออ อืมอืมอืม เอาเดินไป ก็ตรงนกมันมีไข่ไหม นู่นน่ะไหนอะ เดินไปข้างบนก็ไปดูไปดูอะไร ที่เราเคยไปดูอะนะ อาหารปลาเราก็ให้เนี่ย นู่นไงไหนวะ อุ้ย เออตินเดินไปดูนู่นเขาทำอะไรกัน กิจกรรม ยังเยอะ เดี๋ยวเขาบอกมีของเล่นนะในบ้านลมไหมลูก เห็นป่ะ บ้านลมไหม มีบ้านลมอ่ะเดินไป เดินไปนู่นน่ะเดินไปนู่น เดินนู่น เล่นยังไง เดี๋ยวป้าถามเขาให้ เดี๋ยวถามเขาให้ เดินเข้าไป อ่ะ ไปดิเดินไปดิไปเที่ยวเลย อ่ะป้าถ่ายคลิปไปด้วย โอเค ก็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  อ่านเลยครับเนี่ย อ๋อ สงสัยมีกิจกรรมเล่นไหมลูก นะ มีกิจกรรมเล่นเปล่าอะไร ออกออก อะไร เดินดูไปเรื่อยลูก เออ เหรอ ตีก็มีชิงช้าสวรรค์ด้วยเหรอ เปิดตอนไหนอ่ะ ทำอะไรกัน อะไร อะไร
ว่ากระจาย รางวัลกระจายความ ความสุขให้กับเด็ก
ใหญ่โต
บางคนด้วย บางคนอาจจะไม่ได้มาร่วมกิจกรรมกับเราตรงนี้นะครับก็สามารถ
มันออกงานหรือไม่
กับทางเทศบาล
อย่างนี้มา
เรานะครับบริเวณ
ออกงานแล้ว
ได้เวลานะครับ
จะทำอะไรกันใหญ่โต
เรา
รอเปิดงานที่จะเล่นได้บ้านลม
นะครับขอบคุณผู้ปกครองนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ นะครับจาก